รถบ้านเข้าใหม่สภาพสวยๆเลยนะคะ Camry 2.0G ปี 2008 คันนี้ราคาค่าตัวเพียง 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ติดตั้งแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วใช้งาน 2 ระบบประหยัดน้ำมันแน่นอน บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าภายในของรถคันนี้นะ ไม่ช้ำเลยนะคะ รถปี 08 แต่ภายในสวยมากนะคะ ลูกค้าออปชั่นก็โอเคเลย ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนจอ touch screen มาให้นะคะ จอนี้เชื่อมต่อบลูทูธแชร์ Wi-Fi ดูหนังฟังเพลงได้ด้วยแอร์ออโต้นะคะ เลขไมล์300,000 โล แต่เจ้าของเขาเข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้ม เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรมาด่วนๆเลยนะคะ ลูกค้า 179,000 บาทเท่านั้นเอง มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะ สเปคแบบนี้มาไวไปไวแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมรายละเอียดให้จบคลิปนะ รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นัทมีรถสวยๆเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้สภาพสวยราคาไม่แรงด้วยนะ ใครตามหารถไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นตัว Camry 2.0G ปี 2008 นะคะ รถบ้านนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคันนะ ภายในเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ออปชั่นเขาก็ให้มาแบบครบๆเลย ดีไซน์มาให้สวยหรูนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสเปคแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ รถบ้านนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ รีบมารีวิวให้ได้ชมก่อนใครเลย เดี๋ยวราคาค่าตัวของรถนะคะ นัดลงรายละเอียดให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะลูกค้าบอสยังไม่แจ้งราคามาเลยนะคะ แต่นัดรีบมาอัปเดตให้ได้ชมก่อนใครเลยนะคะ ใครที่สนใจด่วนๆก็โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลยนะคะชกเชอถอถุง 1702 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าโคมไฟเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วย สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลายคิ้มนะคะ ตัวล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 17 นิ้วนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพสวยมากลูกค้าขาคันนี้ขายสดอย่างเดียวนะ ไม่มีจัดไฟแนนซ์นะคะ เพราะว่ารถมันปีลึกแล้วนะ ตัดสดอย่างเดียวนะคะ ใครที่สนใจหา รถสเปคนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่ารีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะ สเปคแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตู4ด้านเป็นแบบโครเมียมติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้สวยหรูเลย เป็นโทนสีเบจตัดด้วยลายไม้นะคะ ลูกค้านี่บอกเลยว่ารถปี 08 ภายในเนี่ยสภาพนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะ ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยแตกไม่สึกหรอเลยนะลูกค้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ด้วยนะคะ เลขไมล์300,000 โลลูกค้าค่ะรถปี 08 ไมล์300,000 โลเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะ แถมคันนี้เนี่ยเจ้าของเขาดูแลรักษารถดีมากๆนะคะ ดูจากสภาพภายในแล้วเนี่ยลูกค้าบอกเลยว่าไม่มีช้ำแล้วก็เข้าเช็คระยะเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบของเขาทุกรอบเลยนี่ลูกค้าแท็กนัดหมายในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเขาเข้าทุกรอบเลยนะคะ ไม่เข้าศูนย์แต่เขาก็เข้าเปลี่ยนทุกรอบนะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะนี่ 200,000 300,000 โลคือเข้าทุกรอบเลยลูกค้าขาแท็กนัดหมายเช็คระยะเนี่ยคือมีครบเลยนะตามรอบของการเช็คของเขานะคะไมล์ 301,000 โลนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปโคตรคุ้มนะภายในเนี่ยสวยมากไม่ช้ำไม่ถลอกเลยนะคะ ติดจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยจอ Android นะคะ แชร์ Wi-Fi ต่อบลูทูธได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้เลยนะคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะคะเขามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย บอกเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ดีไซน์ลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้นะคะ แล้วก็ภายในของรถเนี่ยไม่มีรอยแตกเลยนะ ลูกค้ารถปี 08 นะคะ สวยมากนะ คันนี้สวยจริงนะคะ ลูกค้านัดแนะนำเลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้า มีรอยแตกเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวดูแลเก็บสภาพปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ สเปคนี้มาไวไปไวแน่นอนนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ตัดสดอย่างเดียวนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะรีบโทรมาด่วนๆได้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะตีลังกาพลิกคว่ำจมหนักจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ เป็นรถบ้านนะคะคันนี้นะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนะคะ ลูกค้าแอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งนะคะแคมรี่เนี่ยเขาดีไซน์รถเนี่ยมาให้สวยหรูเลยลูกค้าขาบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคันนี้เป็นตัว 2.0G ปี 2008 นะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ รอบคันไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนหรือว่ารอยบุบรอยยุบเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างเดิมๆเลยลูกค้าขาบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวมีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็ บอดี้กว้างๆเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเดิมโรงงานนะคะ โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนนะ ไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตคือเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ตัวคานด้านในเดิมๆนะคะ คานไม่มีรอยคดรอยงอนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะคันนี้ สวยๆคันนี้ใช้งาน 2 ระบบนะคะ ลูกค้าติดตั้งแก๊ส LPG มานะคะคันนี้ใช้งาน 2 ระบบนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แต่ว่าภายในสวยนะคะ ภายในสวยมากๆนะ บอกเลยว่าห้ามพลาด ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ใช้งาน 2 ระบบก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าแต่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่าภายในของรถเนี่ยเขาไม่มีช้ำเลยนะลูกค้า ภายในเมื่อกี้ที่ให้เปิดให้ดูเนี่ยคือสวยเลยนะคะ แนะนำเลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะนี่ สภาพสวยอะลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ห้ามพลาดเลย ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคา แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 141 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 เติมได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ใช้งานควบคู่กับตัวแก๊ส LPG นะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ เครื่องยนต์นะคะ เดิมๆเลยไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า เครื่องไม่มีสั่นไม่มีสถาน เบ้าโช้คเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน มีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้นะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพสวยๆเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้ารถบ้านสภาพสวยๆคันนี้ราคาเพิ่งมาด้วยนะ เมื่อต้นคลิปไม่ได้แจ้งราคานะคะ ราคาเพิ่งออกเมื่อกี้เลยนะ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ Camry 2.0G ปี 08 ติดตั้งแก๊ส LPG นะคะ 179,000 บาท ซื้อสดจบราคานี้ได้เลยไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลย 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสเปคแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ ติดแก๊สประหยัดน้ำมันนะคะ แถมภายในเนี่ยสวยเลยนะคะ ลูกค้า ภายในปี 08 ไม่มีช้ำเลยนะ ไมล์ 300,000 โล แต่ว่าเขาเข้าเช็คระยะเข้าถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบเลยนะคะ แถมติดตั้งจอทัชสกรีนจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก วันนี้นัดขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ